วันนี้เวลา 13:52 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์อุทัยรัตน์ ณ นคร อุปนายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และคณะผู้ดำเนินรายการ บ่ายนี้มีคำตอบ เฝ้ากราบทูลขอพระราชทานสัมภาษณ์ และบันทึกแถบวิดีทัศน์สำหรับออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 mcot HD และเผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์ ในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 80 ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์เกี่ยวกับความเป็นมาถึงการทรงเลือกเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และช่วงเวลาที่ทรงเป็นนิสิตรวมถึงการทรงงานออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ และการถวายงานด้านโครงการพระราชดำริ เพื่อแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรขณะทรงศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตลอดระยะเวลา 4 ปี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงเข้าศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปี 2518 ด้วยทรงสนพระทัยในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเฉพาะวิชาเคมี ด้านอินทรีย์เคมี ทรงมุ่งมั่นตั้งพระปณิธานนำความรู้และประสบการณ์ไปต่อยอดช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาส เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาในปี 2521 ทรงได้รับพระราชทานปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเคมีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง โดยแถบวิดีทัศน์พระราชทานสัมภาษณ์ในวันนี้ จะออกอากาศทางรายการบ่ายนี้มีคำตอบ สถานีโทรทัศน์ช่อง 9 mcot HD ระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม 2566 ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ช่วงเวลา 13:10 น. ถึง 13:40 น.